เซ็ตครัวเซ็ตนี้สำหรับทาวน์โฮมหลังกลาง หน้ากว้าง ห้า เมตร ลึก สอง เมตร ทำเป็นห้องครัว สอง step มีโซนระบายอากาศ ลงเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ สิบแปด สี่ ต้น มี footing สี่ หลุม มีคานคอดิน มีเหล็กพื้น อาร์ บี เก้า เอส สิบห้า เทพื้นทำโครงสร้างเหล็กกล่องขึ้นมา มุงด้วยเมทัลชีท พี ยู โฟม และเก็บงานกระเบื้องทั้งหมดเป็นกระเบื้องแกรนิโตแผ่น หกสิบคูณหกสิบ ไม่ว่าจะเป็นพื้น เคาน์เตอร์ หรือผนัง เซ็ตครัวเซ็ตนี้ของจูปิเตอร์สไตล์มินิมอล เราให้ทั้งเซ็ตเลยทั้งตู้แขวนด้วยแล้วก็ใต้เคาน์เตอร์หน้าบานให้ทั้งหมดเลย เตาแก๊สมี hood ดูดควันต้องบอกให้เลยว่าดูดลมแรงใช้งานได้จริงเซ็ตนี้หลักหมื่นบาท และอีกอันหนึงที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือซิงค์ล้างจานสเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ของยี่ห้อเมกซึ่งยี่ห้อนี้เราใช้เป็นเตาแก๊สและ hood ดูดควันเป็นยี่ห้อเดียวกันด้วย จุด service เราใช้สเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ มี O-ring ดักกลิ่นเรียบร้อย ถ้าอยาก service เปิดน็อตสองตัวดูดลงไปได้เลย ทั้งหมดนี่ สาม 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 ศูนย์ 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 เอาไปเลยทั้งเซ็ตจ่ายครบจบเซ็ตนี้ โปรนี้จองด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับ